ตอนที่สองร้อยยี่สิบหกอัจฉริยะวิถีกระบี่กลับร้องไห้มิออก ได้ยินเช่นนั้นนักพรตหยวนเจี้ยนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองอวินเฉินเจี้ยนที่ยืนหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ เพราะในบรรดาศิษย์รุ่นใหม่ๆของยอดเขากระบี่วิญญาณนั้นความสามารถในวิถีกระบี่ของอวินเฉินเจี้ยนถือว่าเป็นรองเพียงลู่อู๋ซวงเท่านั้น เช่นนั้นจึงนับได้ว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะในวิถีกระบี่คนหนึ่ง ตามความคิดของนักพรตหยวนเจี้ยนก่อนหน้านี้ ลู่อู๋ซวงภายภาคหน้าจะต้องกลายเป็นเจ้ายอดเขากระบี่วิญญาณคนต่อไป แต่บัดนี้อีกสิบกว่าวันลู่อู๋ซวงก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สืบทอดหญิงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนแล้ว ซึ่งหมายความว่าลู่อู๋ซวงมิสามารถสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขาได้อีก เช่นนี้อวินเฉินเจี้ยนก็จะต้องกลายเป็นเจ้ายอดเขากระบี่วิญญาณคนต่อไปแทน และย้อนไปเมื่อหลายเดือนก่อนเนื่องด้วยยอดเขากระบี่วิญญาณได้รับสิทธิ์ที่เป็นอัจฉริยะในการบำเพ็ญเพียรมาจากเมืองเสี่ยวชื้อหลายคน เพื่อมิให้อัจฉริยะในการบำเพ็ญเพียรเหล่านี้ต้องเสียเวลาเปล่านักพรตหยวนเจี้ยนจึงได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจให้อวินเฉินเจี้ยนที่มีคุณสมบัติในวิธีกระบี่ที่สูงส่งเป็นผู้ชี้แนะการบำเพ็ญเพียรวิธีกระบี่แก่พวกเขาทั้งเจ็ดคน ทว่านับตั้งแต่อวินเฉินเจี้ยนสอนวิธีกระบี่ให้พวกเขาทั้งเจ็ดคนเดือนแรกยังมิมีอะไรเกิดขึ้น ตรงกันข้ามภายในเดือนนั้นอวินเฉินเจี้ยนมักจะวิ่งมารายงานความก้าวหน้าในการบำเพ็ญเพียรของทั้งเจ็ดคนอยู่เสมอๆตอนนั้นเรียกได้ว่าจิตใจกระชุ่มกระชวยก็ว่าได้ ทว่าเรื่องดีมักอยู่มินาน จนกระทั่งเข้ากลางเดือนของเดือนที่สองนั้น จู่ๆอวินเฉินเจี้ยนก็วิ่งมารายงานนักพรตหยวนเจี้ยนว่าตนนั้นมิอาจจะสอนศิษย์น้องทั้งเจ็ดคนนี้ได้อีกแล้ว การบรรลุระดับตบะบารมีของทั้งเจ็ดคนนั้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าความเข้าใจในวิธีกระบี่ของพวกเขากลับมิได้ด้อยไปกว่าอวินเฉินเจี้ยนเลย จึงทำให้นักพรตหยวนเจี้ยนเองก็มิรู้ว่าจะจัดการเช่นไรดี จะให้เขาที่เป็นถึงเจ้ายอดเขาไปสอนเด็กที่เพิ่งเข้าสำนักใหม่ด้วยตัวเองตลอดก็คงจะมิได้กระมัง นี่มันช่างไร้เหตุผลสิ้นดี หลังจากใคร่ครวญอย่างรอบคอบแล้ว นักพรตหยวนเจี้ยนจึงตัดสินใจให้อวินเฉินเจี้ยนสอนสิ่งที่เป็นทฤษฎีให้กับพวกเขาเจ็ดคน แต่ผ่านไปได้ไม่กี่วันอวินเฉินเจี้ยนก็วิ่งมาร้องทุกข์อีกแล้ว ไปไปมามาอวินเฉินเจี้ยนก็ได้กลายเป็นแขกประจำของตำหนักเจี้ยนอีแห่งนี้ไปเสียแล้ว ครานี้ศิษย์น้องทั้งเจ็ดคนของเจ้าทำอะไรอีกเล่า หลังจากเงียบไปพักหนึ่งนักพรตหยวนเจี้ยนก็เอ่ยถามกับอวินเฉินเจี้ยนอวินเฉินเจี้ยนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยด้วยใบหน้าโศกเศร้าว่าอาจารย์วันนี้ศิษย์ได้พาศิษย์น้องทั้งเจ็ดคนไปที่เขาด้านหลังเพื่อดูรอยกระบี่แต่สุดท้ายพวกเขากลับเกิดบรรลุขึ้นมาขอรับ โดยเฉพาะศิษย์น้องที่ชื่อว่าหลี่ชุนเฟิงศิษย์สงสัยว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นเซียนกระบี่ท่านใดท่านหนึ่งกลับชาติมาเกิดก็ได้ขอรับ จึงสามารถเข้าใจเคล็ดวิชากระบี่ได้สมบูรณ์ถึงเจ็ดรูปแบบ ได้ยินเช่นนั้นมิเพียงนักพรตหยวนเจี้ยนเท่านั้นที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่ลู่อู๋ซวงที่รัศมีเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ยังอดที่จะรู้สึกตกใจมิได้ เพราะรอยกระบี่สามรอยที่เขาด้านหลังของยอดเขากระบี่วิญญาณนั้นเป็นรอยที่เจ้ายอดเขากระบี่วิญญาณรุ่นแรกทิ้งเอาไว้ กล่าวกันว่าเจ้ายอดเขารุ่นแรกท่านนี้ระหว่างที่จะขึ้นสวรรค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า หากมีคนรุ่นหลังของสายยอดกระบี่วิญญาณสามารถเข้าใจเคล็ดวิชากระบี่ในรอยกระบี่ทั้งสามรอยได้ภายภาคหน้าจะสามารถเป็นหนึ่งในวิถีกระบี่ได้ทำให้ยอดเขากระบี่วิญญาณเจริญรุ่งเรืองทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเจริญรุ่ง เช่นนั้นยอดเขากระบี่วิญญาณจึงมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งที่สืบทอดกันมา หากศิษย์สายตรงของยอดเขากระบี่วิญญาณเลื่อนถึงขั้นรวมรวมชีพจรแล้วก็จะสามารถไปที่เขาด้านหลังเพื่อทำความเข้าใจรอยกระบี่สามรอยได้ ทว่าหลังจากยอดเขากระบี่วิญญาณรุ่นที่สามรุ่นที่สี่เป็นต้นมาก็มิมีใครสามารถเข้าใจรอยกระบี่ได้อีก จนเวลาผ่านมาเนิ่นนานเนื่องด้วยมิมีใครสามารถเข้าใจสุดยอดเคล็ดกระบี่จากรอยกระบี่ได้ยิ่งมิต้องพูดถึงเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ด้วยแล้ว เช่นนั้นสายยอดเขากระบี่วิญญาณจึงค่อยๆหลงลืมธรรมเนียมนี้ไป ทว่าอวินเฉินเจี้ยนด้วยช่วงนี้มิมีสิ่งใดที่จะสามารถสอนต่อได้แล้ววันนี้เขาจึงจำต้องพาศิษย์น้องทั้งเจ็ดไปเรียนรู้รอยกระบี่แทน แต่สิ่งที่เขาก็ยังคาดมิถึงก็คือ ทั้งเจ็ดคนนี้พอนั่งลงที่ด้านล่างของรอยกระบี่ทั้งสามรอยเวลาผ่านไปมิถึงหนึ่งชั่วยามก็สามารถเข้าใจได้แล้ว ดูก็รู้แล้วว่าเวลานี้เมื่อนักพรตหยวนเจี้ยนได้ยินข่าวเช่นนี้แล้วภายในใจจะตื่นเต้นยินดีเพียงใด อาจารย์ปล่อยศิษย์ไปเถอะนะขอรับศิษย์มิอาจสอนได้แล้วจริงๆขอรับ เมื่อเห็นสีหน้าที่มีอาจารย์เดาอารมณ์ได้ของนักพรตหยวนเจี้ยนอวินเฉินเจี้ยนก็เอ่ยราวกับจะร้องให้ว่าอาจารย์ศิษย์ขอเรียนตามตรงหากเป็นเช่นนี้ต่อไปท่านจะต้องสูญเสียศิษย์ไปตลอดกาลนะขอรับ ศิษย์พี่ลู่ท่านช่วยเกลี้ยกล่อมอาจารย์หน่อยเถอะหากเป็นเช่นนี้ต่อไปมิช้าก็เร็วข้าต้องถูกพวกเขาเจ็ดคนทำให้ตกใจตายได้มีแน่วันหนึ่งอาจจะคิดสั้นก็ได้นะขอรับ เฉินเจี้ยนเจ้าพูดจริงหรือ นักพรตหยวนเจี้ยนหันไปมองอวินเฉินเจี้ยนก่อนจะถามออกมาราวกับเพิ่งจะรู้สึกตัว อวินเฉินเจี้ยน ลู่อูซวงจึงเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังว่าอาจารย์ศิษย์น้องที่มาจากเมืองเสี่ยวชือทั้งเจ็ดคนนั้นล้วนเคยได้รับการชี้แนะจากท่านบรรพจารย์เย่ที่ศิษย์น้องอวินพูดมาคงจะเป็นเรื่องจริงเจ้าค่ะ ฮ่าฮ่า คาดมิถึงว่าพวกเขาทั้งเจ็ดคนล้วนสามารถเข้าใจรอยกระบี่ได้ดูท่ายอดเขากระบี่วิญญาณของข้าคงจะถึงเวลาที่จะเจริญรุ่งเรืองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะเจริญรุ่งเรืองแล้ว นักพรตหยวนเจี้ยนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขขณะเดียวกันก็เอ่ยด้วยเสียงอันดังออกมาว่า อูซวงเฉินเจี้ยนตามอาจารย์ไปดูเจ้าเด็กเจ็ดคนนั้นหน่อย เมื่อสิ้นเสียงนักพรตหยวนเจี้ยนก็เหาะออกไปนอกตำหนักทันที ลู่อูซวงและอวินเฉินเจี้ยนสบตากันเล็กน้อยจากนั้นก็ตามกันออกไปด้านนอกตำหนัก เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป นักพรตหยวนเจี้ยนและลู่อูซวงรวมทั้งอวินเฉินเจี้ยนต่างก็ปรากฏตัวขึ้นยังด้านหลังของยอดเขากระบี่เมคา ที่นี่ถูกปกคลุมเอาไว้ด้วยเมฆหมอกมีต้นไม้เก่าแก่โอบล้อมไว้หินหน้าตาแปลกประหลาดวางซ้อนทับกันอยู่และมีสภาพเหมือนเดิมมิมีผิดเพี้ยน มิไกลนัก บนหน้าผาที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำก็มีรอยกระบี่ที่แผ่ไอพลังมหาศาลและมีความตื้นลึกยาวสั้นมิเท่ากันสามรอยปรากฏอยู่ และที่ด้านล่างของหน้าผาเนื่องด้วยเขาด้านหลังนั้นนานๆจะมีคนมาที่นี่สักครั้งจึงทำให้ที่นี่ดูรกร้างเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันเด็กน้อยชายหญิงเจ็ดคนที่สวมชุดศิษย์ของสำนักกำลังยืนอยู่ที่ด้านล่างของหน้าผาและกำลังเงยหน้าขึ้นมองรอยกระบี่ด้านบนอย่างครุ่นคิด หมาน้อยเมื่อครู่นี้เจ้าแกล้งใช่หรือไม่ หมารองข้าบอกเจ้ากี่คราแล้วหลังจากเข้าสำนักแล้วให้เรียกชื่อจริงข้าเหตุใดความจำเจ้าถึงได้แย่ขนาดนี้ฮะ ข้ารู้แล้วหมาน้อย อีกอย่างเหตุใดข้าจะต้องแกล้งเจ้าด้วยข้าเข้าใจเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ทั้งเจ็ดรูปแบบแล้วจริงๆหมาน้อยเจ้าอย่าหลอกลวงไปหน่อยเลยตอนที่พวกเราร่วมทดสอบคุณสมบัตินั้นคุณสมบัติของเจ้าแย่ที่สุดขนาดพวกเรายังเข้าใจแค่ สามถึงสี่ รูปแบบเท่านั้นเจ้าจะเข้าใจทั้งเจ็ดรูปแบบได้เยี่ยงไรกัน ข้าเข้าใจทั้งเจ็ดรูปแบบแล้วจริงๆนะหากพวกเจ้ามิเชื่อข้าจะแสดงให้พวกเจ้าดูเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากทั้งเจ็ดคนถกเถียงกันแล้วขณะที่ตัดสินให้หลี่หมาน้อยที่มีชื่อจริงว่าหลี่ชุนเฟิงแสดงเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ทั้งเจ็ดรูปแบบนั้น นักพรตหยวนเจี้ยนและลู่อูซวงรวมทั้งอวินเฉินเจี้ยนก็เดินเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว พวกอาจารย์มาแล้ว มิรู้ว่าเป็นเสียงของผู้ใดที่เอ่ยขึ้นมาเบาๆทั้งเจ็ดคนจึงมีสีหน้าเปลี่ยนไปก่อนจะรีบยืดตัวตรงและยืนรอรับทั้งสามคน ศิษย์คารวะอาจารย์และศิษย์พี่ทั้งสอง เด็กทั้งเจ็ดที่มีอายุและรูปร่างมิต่างกันเท่าไรนักโค้งคำนับลงโดยพร้อมเพรียงกัน นักพรตหยวนเจี้ยนกวาดตามองทั้งเจ็ดคนราวกับสมบัติอันล้ำค่าก่อนจะลูบหนวดของตัวเองแล้วกล่าวพร้อมเสียงหัวเราะว่า พวกเจ้าล้วนเข้าใจเคล็ดกระบี่อันสมบูรณ์บนรอยกระบี่งั้นหรือ ได้ยินเช่นนั้นทั้งเจ็ดคนก็สบตากันเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าแรง ฮ่าฮ่า ในตอนนั้นเองเด็กหนุ่มที่มีชื่อจริงว่าเจ้ากวงอี้ก็เอ่ยขึ้นว่าอาจารย์หลี่หมาศิษย์น้องหลี่ชุนเฟิงบอกว่าเขาเข้าใจเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ทั้งเจ็ดรูปแบบแล้วพวกศิษย์มิเชื่อและกำลังจะให้เขาแสดงเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ทั้งเจ็ดรูปแบบให้ดูขอรับ นักพรตหยวนเจี้ยนร้องอ๋อเบาๆก่อนจะลูบเคราของตัวเองพร้อมกับยิ้มออกมา เช่นนั้นชุนเฟิงก็แสดงเคล็ดกระบี่ที่สมบูรณ์ทั้งเจ็ดรูปแบบนี้ให้ดูหน่อยก็แล้วกัน ความจริงแล้วนักพรตหยวนเจี้ยนเองก็แปลกใจมิน้อยเช่นกันว่ารอยกระบี่ที่ท่านบรรพจารย์ท่านนั้นทิ้งเอาไว้ภายในแฝงเคล็ดกระบี่เช่นไรเอาไว้